สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเครื่อง test ปุ่มกดแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ อุปกรณ์หรือชิ้นงานที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่อง test หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู แล้วก็จะมี หัวกด ที่ใช้กับ material ของลูกค้าต่างๆนะครับ ตรงนี้จะได้มา แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมเป็นเมาส์ หนึ่งตัว แล้วก็คีย์บอร์ดหนึ่งชุด แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานครับ ในส่วนของ manual ตัวนี้ก็จะมีมาแถมมาให้ โอเค ก็เริ่มต้นเลยเราก็จะนำคีย์บอร์ดนะครับกับเมาส์ จะมีสายมาให้ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปที่ ตัว ซี พี ยู ของเครื่อง ครับ ครับอันนี้ก็ต่อปลั๊ก ชาร์จไฟเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีปุ่ม power อยู่จุดนี้ กดได้เลย โอเคครับ หลังจากนั้น จะมีตัวโปรแกรมที่ทางเราจะลงไว้ให้นะครับ ก่อนนำส่งลูกค้า ก็จะมีตัวโปรแกรมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง เอ สอง เอส เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นใช้งานเราก็ กดเข้าไปได้เลยครับ อ่านี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับ หลังจากกดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าทีนี้เราก็จะมา test ตัวฟังก์ชันหรือระบบต่างๆ การใช้งานของเครื่องนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีค่าวัดอะไรจากตรงไหนได้บ้าง นะครับ ก็จะมี System ระบบ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าฟังก์ชันนี้ ข้อมูล ที่ลูกค้าจะต้องเตรียมมานะครับ ก็จะมี Type of Force ก็ก็จะเลือกสามารถเลือกใช้ได้ว่าจะเป็น Pressure หรือจะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูก่อนเบื้องต้น แบบนี้แล้วก็ Along Origin นะครับ ให้เราเลือกใช้ว่าหัวกด ให้มัน มีอ่านค่าทั้งขาไปและขากลับนะครับ ก็จะเลือกเป็นฟังก์ชันที่ สอง go back อ่ะ เข้าไป ในส่วนนี้ก็จะเป็น force length นะครับ แรงกดค่ะแรงแรงกดของตัวหัวกดตัวนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ค่าที่นี่ได้เลย ก็จะ นำเป็น เบื้องต้นไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น e long e long length ก็จะเป็นระยะนะครับ ระยะของหัวกดนะครับ ว่าอยากให้มันมีระยะที่เท่าไหร่ ก็จะใส่เป็น ห้ามิลลิเมตร แล้วก็ e long origin นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็น force zero position ในส่วนนี้ก็จะเป็น select origin นะครับ อ่า test speed ตัวนี้ test speed เราสามารถ ใส่ได้อ่าให้ค่าของหัวความเร็วของหัวกดนะครับ ว่าอยากให้มันอยู่ที่เท่าไหร่ หน่วยก็จะเป็นมิลลิเมตร per min นะครับ ถ้าใส่เป็นที่ สามร้อย โอเคครับ หลังจากที่เราได้เสร็จข้อมูลในหน้า system ทั้งหมดแล้ว เราจะทำการ test นะครับ อ่าโอเค ไปที่ setting แล้วก็กราฟนะครับ ตรงนี้นะครับ setting กราฟแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ อ่า ตอนนี้ผมจะใช้เป็นตัวอักษรสีขาว และเส้นแรง force ขาไป สีน้ำเงินแล้วก็ขากลับนะครับ ลูกค้าอยากเซตสีอะไรแบบไหนที่ลูกค้าต้องการ สามารถเซตได้ที่หน้าต่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด save ทุกครั้ง ก่อนที่เราจะไปทำการ test นะครับ โอเค ให้เราไปทำการ test แล้วกด start test ได้เลยครับ กราฟก็จะแสดงค่าตัวเลขทั้งหมดขึ้นมา ครับ โอเคครับหลังจากที่เรา test ได้จำนวนที่เราต้องการแล้วให้เรา จะเอาข้อมูล Data ทั้งหมดที่เราอยากทราบเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ให้เราเอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ใน report มาที่ Print นะครับ และ Report โอเค หลังจากนั้นให้เรามากด Refresh หนึ่งครั้ง ครับ ข้อมูลที่เรา test เมื่อกี้ทั้งหมดก็จะขึ้นมาในด้านนี้ได้เลย ซึ่งเมื่อกี้ผม test ไปค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้ว ก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าจะมี max min นะครับ ค่าที่เราต้องการเมื่อกี้นี้จะมาแสดงที่สถานะ หลังจากที่เรา ได้ค่า report มาแล้ว เราอยากให้มัน export ออกไปเป็นไฟล์ Word Excel นะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับอ่าอยากให้มันเป็นเป็น Excel กดหนึ่งครั้ง อ่ะโอเคครับผม เราก็จะได้ไฟล์เป็น Excel ออกมา แบบนี้นะครับ ในไฟล์ Excel ก็ ก็จะแสดงให้เราเห็นหมดนะครับว่าตัวเลข จะมีอะไรบ้างนะครับ ค่าที่เรา test เมื่อกี้นี้ จะอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคก็จะมีไฟล์แบบ ครับก็จะถึง test speed นะครับ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถตั้ง ค่า test speed ได้นะครับ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร per min สูงสุด maximum จะอยู่ที่ สามร้อย ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ test ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปก่อนนะครับ แล้วก็ test total time ตรงนี้ลูกค้าอยากให้มันมี หัวกดจำนวนครั้งที่เท่าไหร่นะครับก็ maximum อยู่ที่ ห้าแสน ครั้งก็ลอง test ที่ หนึ่งร้อย ครั้งก่อน ครับตอนนี้ก็ลูกค้าสามารถนำข้อมูลจากลูกค้ามาใส่เองได้เลย นะครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวอย่างมาให้ดูก่อน ระยะห่างหัวกด ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร นะครับ ทั้งสองช่อง Wait time ตรงนี้ลูกค้าสามารถนำข้อมูลมาใส่เองได้เลยครับ โอเค แล้วก็จะมาในส่วนของล่างนะครับ ตัว Test Result Save ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะไม่ save หรือ Result หรือจะ Result Waveform นะครับ ก็ Result Waveform ก็จะนำค่าทั้งหมดที่เราต้องการ test นะครับ ไปแสดงออกมาเป็น Data ให้เราดึงออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ Microsoft Word Excel ได้นะครับ หลังจากนั้น Test Item นะครับ ให้เรามาดูในหน้าต่างนี้ช่องนี้ ก็จะมี item ให้เราเลือก test ว่าเราอยากจะ test เป็นอะไรบ้างนะครับ กดออกมา จะมีอ่าเดี๋ยวจะ test เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมี Max Force Go ก็คือขาไปนะครับ แล้วก็ Very Force จะใส่เป็นตัวอย่างให้ดูไปก่อน Radio ครับ Peak Force Back ครับ ใส่เป็น Peak Force Force Go Force Go Force Go อ่าโอเคครับ ก็ตัวอย่างที่ผมจะ test ก็จะมีข้อมูลคร่าวๆ ทั้งหมด หก item นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าหัวกดเนี่ยมีค่าอยู่ที่ สอง กิโลฟอร์สนะครับ ก็คือหน่วยเป็นตรงนี้ สองพัน นะครับ ห้ามใส่เกินนี้เด็ดขาด ไม่แนะนำให้ใส่เกินนี้นะครับ เพราะว่าจะเกิดการ โชว์ alarm ได้ ครับ ตรงนี้ก็จะมาใส่ตรงนี้ได้เลย หน่วยของ Force Unit นะครับ ให้ใส่เป็น แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการ test เลยครับ แล้วก็ส่วน R sensor นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าแรงต้านทาน แรงเสียดทานที่ลูกค้าต้องการจะ test หรือไม่ test ก็ได้ ผมก็จะใส่เป็นไม่ test ไปก่อน โอเค แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม control ของเครื่อง test เราสามารถเลือกเล่นที่ตัวฟังก์ชันของเครื่อง test ได้เลย หรือจะ control ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ จะมี up low นะครับ ถ้าเรากดค้างก็หัวก็จะขึ้นนะครับ ช้าอ่ะ up mid ก็จะขึ้นเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี up high up high ก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับ หรือเราจะเลือกกดที่ ตัวเครื่องเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ให้เหมือนกัน ก็ในส่วนนี้เราไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่า หัวกดเราไม่สามารถโยกซ้ายขวาได้ ก็ประมาณนี้ในส่วนของหน้าต่าง system นะครับ แล้วก็ ข้อมูลหลังจากที่ลูกค้าทำการเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้มาที่ Retrieve นะครับ จะมี create save หรือลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งเลยนะครับ ก็ผมก็จะ เซฟข้อมูลเป็น create ไปก่อนแล้วกัน ก็จะน่าตั้งเด้งมาประมาณนี้แล้วก็ตั้งชื่อครับ test ครับก็จบการรีวิวนะครับ เครื่อง test ปุ่มกดอัตโนมัตินะครับ Automatic Key Tester of Force นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่บริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิโตคินสองพัน ดอท คอม ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ